โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้จะมาเต้นเพลงว่าจริงๆ
เพราะจริงๆ วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดีออกมาเล่นนอกบ้านกันเนาะ
วันนี้อากาศดี มากๆเลยอ่ะ ไหนชาร์เตอร์แวนของไอเฟล
ไม่มี
มีหนุน กินดีกว่า
อ้าว
อย่าเพิ่งไอเฟลยังไม่ได้กินเลย
ฮ่า ตั้งไว้เหมือนเดิม ขอบคุณครับ
เอาชินบ่เอาชินบ่ มาอาแฟนต้องอายบ่เอาชินบ่เอาชินบ่มาแฟนต้องอายบ่ มีบ่ได้
หนูชื่ออะไรครับ
ไอไม่เฟล
ชื่ออะไรนะ
ไอเฟล
ไอเฟล What had do
อเล็กซานดรา
What heter din far?
ป๊าป๊า
Ja, Vad heter din far?
ลาช
Lars? Vad heter din mor?
โอลาชา
Orasha? Hvor mange er du?
เสโม
5 år. ไหนมาบอกมาเล่าอาการโคโรนาให้ฟังหน่อย โคโรนามีอาการเป็นไงครับ
โคลาล่ามีการเต้นไอ เต้นแล้วก็ไอปกติ
ร้องเพลงอันนี้ให้หน่อยฟังให้ฟังหน่อยอะไรเราอะไรนะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เรา ขอเวลาอีกไม่นานกลับมา
อ๋อจะกลับมา เราจะทำตามสัญญา เอาพูดร้องดีๆดิ
ตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานจะตัดคอ เฮ้ยอย่าหัวเราะเดี๋ยวก็ตัดเชื่อเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
มัน ไอ้เพื่อนจะตัดหญ้ามาช่วยตัดหญ้าหน่อยอัน ใหญ่ๆอยู่ไหน
ไม่รู้
ฮะ ไม่รู้ เอาจะมาช่วยตัดเนี่ย
ไม่ตัดหรอกตัดทำไมอ่ะ
ตัดมันจะยาวขึ้นยาวขึ้น
เราจะทำตามสัญญา
เวลาอีกไม่นาน
ขอเวลาอีกไม่นาน
คืนกลับมา
ไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายไม่มีอะไรค่ะมาเล่นหลังบ้านกันโควิด <laughs> บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายครับ
บายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะบายบาย
บ๊ายบายครับ